ครับก็นะ <laughs> เราน่าจะได้เห็นปกคลิปแล้วแหละโอเคครับสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้ผมจะมาส่งพิซซ่านะครับผมเป็นเอ่อ Pizza Delivery สำเนียงกูเพี้ยนละ <laughs> ช่างมันแล้วกันมามาส่งพิซซ่าดีกว่าอ้าวตึงตึงโอ้เพลงติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ยแม่งเอ้ยเขาฟังไมเคิลแจ็คสันด้วยนั่นใครน่ะเออมาส่งพิซซ่าครับอ๋อมารอข้างในได้ไหมน่ะเดี๋ยวฉันจะไปเอาเงินจากชั้นบนเข้ามาสิโอเคนะครับโอ้โหแล้วเขาฟังไมเคิลแจ็คสันด้วยฉันต้องวางพิซซ่าไว้ที่โต๊ะโอเคโอ้โห <laughs> กูติดลิขสิทธิ์แน่เลยแม่งเอ้ยแล้วแม่งแบบอ่ะวางพิซซ่าแล้วยังไงไปไหนต่อฉันไม่ควรเข้าบ้านเขานะอ๋อโอเคฉันไม่ควรเข้าบ้านเอ้ยฉันไม่ใช่ฉันไม่ควรย่องเข้าบ้านอ่าไอ้เหี้ยเอ้าไฟดับแล้วอ้าวหุ้ยอะไรวะโอ้แมมคุณโอเคไหมแมมอ้าวอ้าวแมมอ้าวเรียบร้อย <laughs> แมมกูตายเฮ้ยเดี๋ยว It's too dark มันมืดเกินไปก็นี่แหละแสงสว่างนี่นะเกมที่ผมเล่นน่ะเป็นเกมที่ค่อนข้างเก่าใช้ได้เลย <laughs> มาขึ้นไปชั้นบนไปหาคุณผู้หญิงดีกว่าฮัลโหล Holy shit อะไรเนี่ยโอ้พระเจ้าอะไรครับเนี่ยเฮ้ยโอ้โหโอเคแม่งกว่าเพลงจะจบ <laughs> ไอแม่งกว่าเพลงจะจบแม่งผมรอโคตรนานแม่งบิวซะแบบนี่นะครับคือหน้าตาของแม่มแม่มตายแล้วคุณผู้หญิงภาษาอังกฤษเรียกว่าแหม่มใช่ไหมเออนะเธอก็เดสมอลเล่ไปแล้วไปไหนต่อเนี่ยต้องลงไปข้างล่างแน่เลยดูทรงละมีโทรศัพท์ด้วยโอเคเฮ้ยพิซซ่าตอนแรกตอนแรกพิซซ่ามันเป็นกล่องนี่อ้าวมีไม่ใช่มือถือผมละคนหนึ่ง <laughs> ข้างบนแน่เลยไปลองขึ้นไปดูสักหน่อยละ โอ้โหเสียงดีซะด้วยมา อุ้ยอะไรวะ เอ้าเหี้ยศพ ฮัลโหล เอ่อเอมี่ช่วยด้วย ช่วยด้วยเฮ้ยเดี๋ยวฮัลโหลนั่นใครน่ะ เออนี่นี่ใครแล้วเอมี่อยู่ไหนพากูไปหน่อยช่วยด้วยอะไรนะเฮ้ยใจเย็นๆเธออยู่ที่บ้านหรือเปล่าเอมี่อ่ะ ฉันไม่รู้ฉันไม่รู้เลยฉันพูดเรื่องนี้ไม่ได้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอีกสองสามนาทีฉันถึงบ้านนะเว้ยรอแป๊บหนึ่งเว้ย ตูดตูดโอเคสายถูกตัด ไปยังไปไม่ค่อยทันเลยแม่งอุ้ย มีเสียงรถว่ะ ฮัลโหลอุ้ย นั่นไงมีรถอยู่ตรงนั้นโอเค ต้องลงไปหาคุณผู้ชายสินะ เหมือนผู้หญิงเขาชื่อเอเอมี่นะเออ เฮ้ยนี่ใครเนี่ย ผมเด็กส่งพิซซ่าครับเอ้าเอมี่อยู่ไหนเนี่ย โอ้โหตัวเอกเราเข้าประตูเลยเธอเธอตายแล้วฮะอะไรนะ ร่างของเธอมันลอยอยู่อะไรเนี่ยมึงเป็นบ้าหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวกูจะโทรเรียกตำรวจเดี๋ยวนี้แหละเฮ้ยได้โปรดฟังผมก่อนเปิดประตูนี่ เออกูจะเปิดเดี๋ยวมันเปิดไม่ได้ นี่มึงมึงโง่ปะเนี่ยไม่ใช่ไอ้ฟังนะไอ้เวนกูจะออกไปจากที่นี่แต่กูไม่รู้มันเกิดเหี้ยอะไรขึ้นปล่อยกูไป โอเคฉันว่ากุญแจมันน่าจะอยู่ชั้นบนลองไปหยิบมาสิ โอเคไอ้นี่แม่งไม่รู้ชื่ออะไรนะแต่เหมือนว่ามันน่าจะรู้จักกับเอมี่โอเคเราต้องขึ้นไปข้างบน ไปหากุญแจ กุญแจ เฮ้ย ทำไมเสียงรถมันดับวะ เออช่างมันเถอะ มันไม่มีกุญแจ เฮ้ยศพศพเอมี่หายไปไหนวะ เอาแล้วเอมี่กู เอมี่กูหายไปไหนเนี่ย เอาติด <laughs> ติดโอ้โธ เฮ้ยมันไม่มีกุญแจอยู่เนี่ยเฮ้ยฮัลโหล เฮ้ยมันไม่มีใครตอบเหรอเฮ้ย คุณอยู่หรือเปล่าเนี่ยเฮ้ย เอาแล้ว โอ้ไอ้เชี่ย <laughs> มีเสียงไม้อยู่ข้างบน โอ้โหพิซซ่า <laughs> นี่เหรอพิซซ่า <laughs> พิซซ่าแม่งดูไม่ค่อยน่ากินเลยวะ เป็นผมผมไม่สั่งพิซซ่าร้านนี้นะแม่งดูไม่น่ากินเลย อะไรเนี่ย ไอ้เหี้ยกูเนี่ย เสียงแม่งไม่เห็นน่ากลัวโอ้โหแล้วดูตัวละครนี่แม่งลอยยิ่งกว่าอะไรอีกเนี่ย โอเคไปไหนต่อเนี่ย โห อะไรครับเนี่ย ต้องลงไปชั้นล่างหรือเปล่า อ้าว โอ้โหทีวีเปิดเอง อย่าเอ้ยกูกูกลัวลิขสิทธิ์มากกว่าเพลงอีกเนี่ย ถ้า <laughs> ติดลิขสิทธิ์มาแม่งก็ชิบหายเลยดิ แม่งเอ้ยกูกลัวลิขสิทธิ์ เฮ้ย มีโทรศัพท์ หมุนรอบสิ ไหน เฮ้ยเหี้ย ตัวเหี้ยอะไรนั่นล่ะ ตามพิกซ่าไปโอเคแล้วกูอยู่ไหนเนี่ย โอ้โห กูอยู่ไหนวะไอ้ซ่า โอเคตามพิกซ่าไปโอเค แม่เกมที่ผมหยิบมาแคสแต่ละเกมนี่แม่งบอกเลยว่า <laughs> บอกเลยว่าคนสติ คนสติอย่างผมมาเล่นนี่แม่ง <laughs> โอเคช่างมัน เกมแบบนี้แหละผมชอบ <laughs> เล่นเพลินดิ อุ้ย เฮ้ยศพเอมี่กับไอ้ผู้ชายนี่ เฮ้ยอะไรวะอยู่ดีศพติดไฟ เอ้าแล้วไอ้นี่ หน้าตาแปลกๆนะมึงเนี่ย เอ้าแล้วพิซซ่าเอาหน้าไปจุ่มเลย หืม ขอบคุณสำหรับการเล่น แค่นี้ จบแล้ว ไอ้ โอ้เกมเกมแม่งอย่างกาวอีกแล้ว โอเคสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับคุณผู้ชมบ๊ายบายไปแล้วจุ๊บจุ๊บ